สวยเลยคุณเป๊กยาวเลย
แม่บอกว่าคมสันพี่คมสัน ไปเขาฉกรรจ์
อืม
ไปดูด็อกเตอร์เกิกทำไอ้ทำทำ
โหเขาเรียงได้อีก
ทำไอ้ไอ้ไอ้นั่นแล้วเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็เลยเล่าถึงเขาฉกรรจ์ให้เมย์ฟัง
โอ้ย
เมย์เขาก็ไปค้นหาตามโทรศัพท์ เขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปเขาฉกรรจ์นะ เขาบอกเขาจะไปอบรม แล้วก็ต่อเนื่องมาเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เขาก็มีความรู้ด้าน การทำอาหารมั่งปลูกต้นไม้มั่งดูแล จุลินทรีย์อะไรที่เขาไม่เคยทำเขาทำงานโรงแรมเขาทำงาน ไร่องุ่นเขาไม่มีประสบการณ์เขาก็มีประสบการณ์มาหลายอย่าง เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะทำอะไรกัน เขาไปแต่ร้านปลูกต้นไม้บ้างแล้วก็ตอนแรกแม่ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าบอนสีมันดังแล้วก็ ไป ที่สัตหีบก็ไปดูของคมสันด้วยก็เข้าใจไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านแม่ก็สังเกตดูว่า เขามี พืชต้นอะไรมั่งชื่ออะไรราคาเท่าไหร่เขานิยมหรือเปล่า แต่พอเขา มาคราวหลังสุด ไปที่ได้ไปมีประสบการณ์ทางด้านอื่นมา มาทำที่บ้าน ไอ้ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เห็น ไอ้ว่าทำไม เขาซื้อไอ้ไอ้นั่นไอ้นี่มา พอมาเห็นเขาเพาะชำเองแม่ไม่เป็นไงแม่ถึงไม่เข้าใจถ้าแม่เป็นเดี๋ยวแม่ก็คงจะเข้าใจง่ายกว่ายิ่งยิ่งกว่านี้วันๆเดินดูต้นนั้นต้นอันนี้บ้างมันหลายหลากหลายหลากมากเลย ไอ้ ส่วนกัญชาก็ส่วนกัญชาส่วน ไอ้ผักก็ส่วนผักส่วนดอกไม้ก็ส่วนดอกไม้ ไม้ยืนต้นมั่งกล้วยมั่งปลูกแล้วก็ดูแลมันเอาใจใส่ แล้วก็จะรักมันไปเอง ปล่อยเป็นระยะระยะก็จะดู จะก็ก็จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของ ของบ้านว่าตรงนี้เป็นเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาก่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแบบปัจจุบันนี้ ไอ้เมียเขาก็ลงทุนลงแรงลงทั้งแรงเงินและทั้งแรงกาย ไอ้ ทำไอ้ จ้างจ้างกล้าจ้างเขามาทำไอ้นั่นไอ้นี่ ไอ้ คนที่ หามาไม่คนใดก็คนหนึ่งทำให้ อย่างนี้แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆมา ปกติปัจจุบันก็เขาก็คงจะพัฒนาไปอีกขึ้นไปอีกเรื่อยๆละมั้งของเขาต้นหนึ่งตายก็ปลูกต้นขึ้น ต้นใหม่ขึ้นมาแทน ก็ ล่วงโรยไปก็ เพาะต้นใหม่ขึ้นกล้าใหม่ขึ้นมา ทดแทน ก็จะ อย่างดอกไม้นี่ก็ตัดบ่อยเหลือเกินนะ ว่าเขาก็ปลูกเป็นระยะระยะต้นห่างๆ ให้มีดอกไม้ในบ้าน